ทำบุญเนี่ยมันมี3ขั้นตอนนะจำให้ดีนะแล้วท่านไม่ต้องกังวลเรื่องกรวดน้ำอีกต่อไปแล้วเมตตาด้วยความรักด้วยความสงสาร
สงสารเขาเห็นใจเขาอะไรเงี้ยเหรอคะ
อย่างเงี้ย บุญเราสร้างใช่ไหมเราสร้างเสร็จอุทิศ
ครับ
แต่เมตตามันอยู่ในจิตเรา
อืม
เราต้องน้อมจิตเป็นเมตตาให้ได้ รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะในช่วงธรรมะธรรมนิมิตครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
อือฮึ
ครับ
ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตอบคำถาม
อืม
เกี่ยวกับข้อธรรมะต่างๆนะครับเพราะว่ามี
ค่ะ
แฟนรายการนะได้ชมคลิปต่างๆแล้วมาสนทนากันคราวนี้มีข้อสงสัย
มีคำถามหนึ่งคำถามครับอาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องการแผ่เมตตากับการกรวดน้ำหลังจากสวดมนต์เสร็จมีประโยชน์และต้องทำอย่างไรให้ถูกวิธีคะ
เนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากนะเพราะบางคนบางทีพระจะเราไปถวายสังฆทานเสร็จปุ๊บ
อืม
พระจะให้พรนะโอ้ยหาที่กรวดน้ำนู่นนี่นั่นหรือบางคนไม่มีก็กลายเป็นกังวลซะอีกว่าอุ้ยฉันยังไม่ได้กรวดน้ำเลยอะไร
ค่ะ
บางทีที่กรวดน้ำหมด
อย่างเงี้ยนะ ที่กรวดน้ำหมดไว้กันเยอะนะเคยไหมนะหรือ
ไปกันหลายหมด
เคยนะคะ
เรื่องแผ่เมตตาเนี่ยอาจารย์ก็จะพูดเอาไว้เป็นประจำอยู่ในคลิป358เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะขยายความเพิ่มเติมนะครับให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องกรวดน้ำนะเรื่องกรวดน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ในสมัยก่อน หรือสมัยพุทธกาลเองหรือเอาเป็นว่าครูบาอาจารย์ที่อยู่ในป่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
พระกรรมฐานพระปฏิบัติอยู่ในป่าจะหาที่กรวดน้ำได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
มันยากมาก
ไปมาที่ตักน้ำยังไม่มีเลย
หรืออะไรที่มันลำบากหรือบางที จิตมันกังวลปุ๊บมันเสียเลยนะจะบอกให้นะท่านไปทำบุญเนี่ยนะ
อืม
ไม่ต้องสนใจที่กรวดน้ำก็ได้ นะเพราะการกรวดน้ำเนี่ยนะครับ มันเป็นการบอกจิตเราให้รู้ว่าเราได้อุทิศให้แล้วนะ
ครับ
แค่นั้นเองนะ
อืม
ฉะนั้นหัวใจสำคัญมันอยู่ที่กำลังจิตนะครับ น้อมจิตณตอนที่เราทำบุญนะทำบุญเนี่ยมันมี3ขั้นตอนนะจำให้ดีนะแล้วท่านไม่ต้องกังวลเรื่องกรวดน้ำอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
นะเพราะไอ้เวลาเราไปทำบุญเสร็จหรือสวดมนต์เสร็จหรืออะไรเนี่ยนั่นคือการทำบุญถูกไหม แล้วบอกว่าพอเราทำบุญเสร็จแล้วเราจะกรวดน้ำเป็นไงเนี่ยเลยสวดมนต์เสร็จเฮ้ยเราอยู่ห้องพระอยู่ชั้น2ต้องลงไปใส่ชุดนอนอีกลำบากลงไปหามากรวดน้ำแล้วกรวดที่ไหนเดินไปสนามหญ้าไปต้นไม้อีกเหรอ
อืม ลงไป
อืม
หรือต้นไม้ไม่มีเดินไปนอกบ้านอีกเหรอ
ครับ
โอ้โหลำบากลำบนมากจริงๆแล้ว
บางคนอยู่คอนโด
นั่นน่ะสิ
หยอดลงมาอ้าวโดนชั้นข้างล่าง
นั่นน่ะสิเห็นไหมฉะนั้นเอาอย่างนี้ท่านต้องย้อนกลับไป
ครับ
เรื่องของบุญ
อืม
เวลาเราจะทำบุญอะไรก็ตามที่มันเป็นบุญเนี่ย
ค่ะ
นะบุญก็คือเครื่องชำระสันดานตัวเรานี่แหละ
อืม
ให้เราฝึกขัดเกลาจิตใจเรานะเรื่องการสวดมนต์เองหรือเรื่องการทำบุญเองผมพูดไปเยอะท่านไปดูหมวดธรรมะธรรมนิมิตนะ
อืม
วันนี้จะพูดเรื่องกรวดน้ำนะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเราจะทำบุญ เรามี3ขั้นตอน1ก่อนทำ จิตน้อมไปเลย น้อมไป
วันนี้เรามาทำบุญนะ
น้อมจิตเนี่ยนะนี่คือการล่อจิตนะท่านฟังให้ดีว่าผมเน้นย้ำเรื่องกำลังจิตมากนะครับ น้อมจิตไปว่าโอ้วันนี้เราน้อมจิตเราอยากจะสวดมนต์เราน้อมจิตอยากจะไปทำสังฆทาน เราน้อมจิตเราอยากจะไปถวายพระไตรเราน้อมจิตว่าเราจะไปไถ่ชีวิตสัตว์อย่างเงี้ยนะนั่นคือน้อมจิตนะน้อมจิตระลึกไปเรื่อยๆว่าโอ้วันนี้เราอยากจะทำเราตั้งใจจะทำเราจะทำให้สำเร็จนะ
ครับ
ขั้นตอนที่2คือขณะทำ ขณะทำนะ น้อมจิตปลื้มปิตินี่หัวใจอยู่ตรงนี้เลยนะ
อืม
ขณะที่สมมติกำลังปล่อยปลาลงน้ำ กำลังไปหยอดเงินใส่ตู้
บางคน
กำลังไปทำอะไรเงี้ย
บางคนถามว่าน้อมจิตคือยังไงคะอาจารย์
น้อมยังไงฮะ
น้อมยังไงบางคนนึกไม่ออก
น้อมคำว่าน้อมน้อมเนี่ยนะเอาแบบละเมียดละไมความรู้สึกปลื้มปิติมันต้องทำให้จิตใจปลื้มปิติกับบุญ
อืม
นะไม่ใช่ว่า พระกำลังเริ่มสวดแล้วนะพอพระเริ่มสวดโอ้ยเรายังไม่มีที่กรวดน้ำหูมองจิตใจวอกแวกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ บุญหายเลย
อืม
อดเลยอย่างนี้เลยนะ
บางคนก่อนออกจากบ้านทะเลาะกัน มาถึงปุ๊บยังกระฟัดกระเฟียดกันอยู่ตรงข้างหน้าพระอยู่
อย่างเงี้ย คือจะไปถวายสังฆทานจะไปทำบุญโอ้โหรถติดหงุดหงิดนู่นนี่นั่น
อารมณ์เสีย
พอจะถอดรองเท้าพื้นร้อนนู่นนี่นั่น เนี่ยมันพลาดแล้วนะไอ้ขณะทำไอ้ตอนน้อมน้อมจิตในบุญเสร็จปุ๊บขณะทำน้อมจิตปลื้มปิติรู้สึกโอ้ภูมิใจจังเลยดีจังเลยสุขใจจังเลยที่ได้ทำแล้วนะได้กระทำแล้วผ้านี้ที่ให้พระจะได้ใช้อาหารนี้โอสถนี้พระจะได้ใช้ใช้แล้วทำอย่างไรโอ้ยดีใจรู้สึกปลื้มปิติ
อืม ค่ะ
อือฮึ
พอเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บ ระลึกถึงบุญ นะระลึกถึงบุญนั้น น้อมจิตระลึกถึงบุญที่เราได้กระทำ
ครับ
เห็นภาพติดตาติดอยู่ในจิตใจมีความสุขทุกครั้งที่นึกถึง
อืม ค่ะ
เนี่ยนะจิตมันมีกำลังแล้ว
อือฮึ
พอจิตมีกำลังสมบูรณ์แบบปุ๊บน้อมจิตระลึกถึงหน้าคนคนนั้นที่เราอยากจะให้เขาเราอยากจะให้พ่อแม่เราอยากจะให้ครูบาอาจารย์เราอยากจะอุทิศบุญนี่คือการอุทิศบุญ นะโดยที่ไม่ต้องกรวดน้ำ แต่ถ้าจะกรวดน้ำด้วย
ครับ
นะถ้าทำ3ขั้นตอนนั้นดีแล้ว
อือฮึ
การกรวดน้ำก็เปรียบเสมือนล่อจิตเข้าไปอีก
อืม
บอกจิตเราอีกว่าโอ้นี่เสร็จหมดแล้วนะ เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วนะ
อืม
อุทิศให้แล้วนะนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของน้ำ
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นผมนะถ้ามีโอกาสกรวดผมก็กรวดและผมจะเอานิ้วจุ่มลงไปด้วย เพื่อล่อจิตตัวเอง
อืม
ล่อจิตบอกจิตตลอดเวลาว่านี่คือขั้นตอนการกรวดน้ำนะ ความเย็นสบายเป็นอย่างนี้จิตปลื้มปิติเป็นอย่างนี้รู้สึกอย่างนี้จิตจับอยู่ที่การกรวดน้ำเสร็จแล้วก็เอาน้ำไปเท
ค่ะ
ที่ต้นไม้อีกทีนึงก็นำจิตจริงๆมันจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่น้ำถ้าจะทิ้งไว้ในถ้วยมันก็จะดูน่าเกลียดมันก็เลยต้องไปเทโอเคไหมแล้วเทถ้าเป็นต้นไม้ต้นเล็กแต่น้ำมันดันเยอะมันก็เละเทะเขาก็เลยพูดกันว่าเอ้ยไปต้นใหญ่ๆหน่อยเพราะน้ำในถ้วยมันก็แค่นี้
อืม อืม มันเป็นกุศโลบาย
เดี๋ยวต้นไม้ตาย
นั่นแหละแค่นั้นอ่ะ
อืม
บางคนก็โอ้โหซีเรียสกันเลยคราวนี้ โฮ้ยต้องไปหาต้นไม้ใหญ่พอเดินเฮ้ยมีแต่กระถางโอ้โหลำบากเดินอีกโอ้ยจิตใจแกว่งอีกหาไม่มีต้นไม้โอ้จิตแกว่ง เสียของอีกเนี่ยฉะนั้น ถ้าท่านเข้าใจก่อน
ครับ
เข้าใจกำลังจิตของตัวเองเข้าใจคำว่าบุญแล้ว
อืม
ถ้ามีที่กรวดก็กรวดถ้าไม่มีที่กรวดก็ไม่ต้องกรวดโอเคไหมแต่ท่านทำ3ขั้นตอนในบุญให้สมบูรณ์พร้อม
ค่ะ
ให้จิตมีกำลัง พอจิตมีกำลังแบบสมบูรณ์แล้วถ้ามีโอกาสกรวดน้ำอีกก็ยิ่งดีอีกถ้าก็เอานิ้วจุ่มลงไปนะ สัมผัสถึงความเย็นสัมผัสถึงความรู้สึกระลึกภาพในบุญนะแล้วก็อุทิศ นะมันอุทิศตั้งแต่นิ้วจุ่มแล้ว
ค่ะ
อุทิศตั้งแต่พระพูดอุทิศตั้งแต่เราเทน้ำแล้ว
ค่ะ
นะ มันล่อจิตเราแล้วเราก็ไป ลดต้นไม้อีกทีก็น้อมจิตอุทิศไป
อืม
กรณีมาเป็นครอบครัวครับอาจารย์ต้องเอานิ้วจุ่มทุกคนเลยไหมครับ
ตามสะดวก
อ๋อ
ถ้าเข้าใจแม่มันแตะกันก็ได้แตะตัวแตะตัวแหม
อ๋อ <chuckles> แล้วจุ่มลง
โอ้โห
บางคนแบบว่าต้องมีวิธีแตะด้วยนะคะเนี่ยเราเห็นหลายคนมากเลยสมมุติว่าอาจารย์เป็นคนถือที่กรวดน้ำ
ครับ มันดึงอย่างนี้อย่างนี้เหรอครับ
นี่ต้องทำไมถึงต้องสอ้ก
แหมโอ ยถ้าแตะตัวสมมติเสื้อเขาหนาเฮ้ยมันถึงหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยมันถึงกันไหม
อืม ทำไมเขาแตะที่ศอกอ่ะ
มันต้องแตะให้โดนมือไหม ก็อันนี้มันก็เนี่ยแหละเขา
มันเป็นกุศโลบายหรือว่าเป็นแค่คนทำมาทั่วๆไป
คือเอาเป็นว่าพุทธเจ้าก็ได้สอนไว้ถึงหลักกรมสูตรนะ
อืม
อะไรที่ควรเชื่ออะไรที่ไม่ควรเชื่อนะท่านก็
อืม
คิดเอาต้องมีปัญญาแล้วชมรายการผมมาท่านต้องมีปัญญากันแล้ว
ค่ะ
นะฉะนั้นเรื่องการกรวดน้ำเนี่ยขั้นตอนที่ถูกต้อง เอาเป็นว่า
สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์ บรมครูหลวงปู่เทพโลกุดร เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม สาขาของถ้ำวัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 98 ถนนรามอินทรา กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้ในการเผยแผ่ธรรมะ ตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยมีหลวงปู่เทพโลกุดร พระอุตรมหาเถระ เป็นอาจารย์ใหญ่ พระอาจารย์พินทุมหาปัญโย พระอาจารย์ผู้ดูแลถ้ำวัวแดง เป็นผู้จัดทำหลักสูตรการสอน และได้มอบหมายให้ อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม เป็นผู้ถ่ายทอดและแนวทางปฏิบัติให้กับญาติธรรม ที่สนใจอยากฝึกฝนเรียนรู้ธรรมะ แนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้า สามารถเข้าไปศึกษาและเรียนรู้ได้ที่ช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์ บรมครูหลวงปู่เทพโลกุดร
ขั้นตอนมันอยู่ตอนทำบุญ
อืม
ขั้นตอนมันอยู่ที่นั่น
ค่ะ
นะ ทำ3ขั้นตอนให้ถูกต้องบุญถึงแล้ว อุทิศก็กำหนดจิตอุทิศเลย จะให้ใครอุทิศตรงนั้นมันสำคัญที่กำลังจิตเท่านั้น
ครับ
นะถ้ากำลังจิตไม่พอจิตใจวอกแวกวอกแวกท่านเทน้ำทั้งถังก็ไม่มีประโยชน์โอเคไหมมันไม่ถึงนะเพราะกำลังจิตมันไม่พอ
แล้วถ้าสมมติว่าบางคนที่กรวดน้ำแล้วน้ำที่เราไปเทตามต้นไม้เนี่ยเขาควรจะอุทิศด้วยคำพูดอะไรก่อน
นะ เอาอีกก็ได้ก็
อืม
คือจิตน้อมอ่ะ
อืม
อุทิศวิธีอุทิศก็คืออุทิศแบบเฉพาะเจาะจง
อืม
เข้มเข้ม
สมมุติจะให้แม่ก็คือให้แม่
อุทิศให้แม่
จะให้พ่อก็คือให้พ่อจะให้เจ้ากรรมนายเวรก็คือให้เจ้ากรรมนายเวร
ไม่ใช่ว่าอุทิศที่ท่องยาวเหยียดเลยให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาตินู่นนี่นั่นโอ้ย
ยาวเหยียดเลย อืม
พอดีได้กันคนละนิด
เขาเรียกว่าแบ่งบุญเหรอคะ
มันเหลือคนละนิด
อืม
โอเคไหมแต่เวลาที่จิตเราเข้มเห็นไหมจิตเรามีกำลังปุ๊บเราอุทิศแบบเฉพาะเจาะจงเลยปั้งเดียว
อืม อืม
อย่างเงี้ยทีเดียว
ค่ะ
แต่ในบทที่มีอยู่มีให้พูดทุกคนทุกอย่างเลยครับอาจารย์
<laughs> ก็อันนั้นก็ทั่วไปไง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เราเอาอย่างสมมติคนไปทำบ่อยอย่างเงี้ยก็พูดไปเลยว่า ขออุทิศบุญส่วนนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรบางคนรู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรคือใครก็เอ่ยชื่อมาเลยก็ได้นะคะ
ของอาจารย์ทำไงวะอาจารย์เอาง่ายๆอาจารย์อุทิศให้หลวงปู่เทพโลกอุดรก่อนเลย
อืม จบเลย
แล้วก็ขอหลวงปู่ได้แผ่เมตตามาให้ นะให้หนุนนำชีวิตอย่างนี้เลยบางทีนะก็มีอาจารย์ก็แยกช่วงก็ อุทิศบุญนี้ให้หลวงปู่เทพแล้วก็ขอหลวงปู่ช่วยนำส่งให้เจ้ากรรมนายเวร
อืม
อาศัยกำลังครูเพราะว่าตัวเราบางทีเราส่งไม่ถึงเราอาจจะส่งได้2ชาติ3ชาติหลวงปู่ส่งให้100ชาติปืดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะ
อืมค่ะ
ท่านผมพูดไปแล้วท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามสะดวกนะไม่ว่ากันแต่อันนี้ก็เป็นหลักนะครับเอาง่ายๆในเรื่องของกรวดน้ำกำลังจิตสำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ อืม
เรื่องที่2เรื่องแผ่เมตตา
แผ่เมตตานะคะ
นะ แผ่เมตตาเนี่ยนะ ผมได้เคยทำคลิปไปแล้วในเรื่องธรรมะธรรมนิมิตนะ แผ่เมตตามันต้องน้อมจิตเป็นเมตตาอยู่ข้างในตัวเรานี่แหละ นะอยู่ข้างในตัวเรานะ เมตตาเนี่ย ทำให้มันเกิดความเมตตาในจิตใจของเรานะ อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ
ค่ะ
นะบางคนนึกว่าโอ้โหมันต้องแผ่อะไรออกไปนะไปถึงตรงไหนเคยเลยมางงว่าเอาแล้วอุทิศบุญกับแผ่เมตตามันคืออะไรวะเนี่ย
ค่ะ เออบางคนยังงงจริง
มันต่างกันตรงไหนเนี่ย ไออุทิศบุญนี่คืออุทิศออกไปให้ เมตตาเนี่ยอยู่ในจิต นะอยู่ในจิตเราว่าเราน้อมจิตให้เป็นเมตตาเมตตาคือเป็นยังไงนะเมตตาด้วยความรักด้วยความสงสาร
ๆสงสารเขาเห็นใจเขาอะไรเงี้ยเหรอคะ
อย่างเงี้ย สมมุติเราเห็นหมา
อืม
จิตที่เป็นเมตตาเป็นยังไงจิตที่เป็นเมตตาโอ้
ต้องเดินเข้าไปหาเขา
อยากให้หมาตัวนี้
ได้กินข้าว
ได้กินข้าวอิ่มเหมือนที่เราอิ่ม
ครับ
อยากให้หมาตัวนี้
มีที่นอน
ได้มีที่นอนหลบฝนได้แบบที่เราสบาย
อันนี้คือเมตตา
อยากให้หมาตัวนี้ มีความสุขแบบที่เรามีความสุขนี่คือจิตที่เป็นเมตตา
อืม
ฉะนั้นเมตตามันอยู่ในจิต มันอยู่ที่จิตเราเนี่ยแหละ
อืม ซึ่งแตกต่างจากอุทิศบุญนะคะ
นะแต่คำที่เขาใช้คำว่าแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายคือจริงๆถ้าเราน้อมจิตในจิตเราเป็นเมตตาได้เนี่ยนะ
อืม
มันจะเกิดรัศมีเองมันจะอัตโนมัติเลยนะอย่างคนที่เขามีเมตตาสูงเคยได้ยินไหมแค่เดินไปใกล้ก็อุ๊ยโอ้โห
สารพัดสัตว์แล้วนะ
แค่ได้ยินเสียงแค่คำพูดโอ้รู้สึกถึงความเมตตา
อืม
เมตตามันจะอยู่ภายในกำลังจิตของเรา
อือฮึ
นะเนี่ยจิตที่น้อมเป็นเมตตาเนี่ยนะความสงสารความรู้สึกร่วมอย่างเงี้ยนะครับมันก็อยู่ตรงนี้ส่วนคำว่าแผ่เมตตาถ้าอยากจะแผ่ กำหนดตรงนี้ ระหว่างคิ้ว
ต้องที่เดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ที่เดียวเวลาจะแผ่เมตตา นะถ้าฉันอยากจะแผ่รัศมีนะ แต่สำคัญที่สุดคือ มันต้องมีก่อนเนี่ย มันต้องมีข้างในก่อนจะปล่อยออกไปได้แต่ถ้าเรายังไม่มี เอาอะไรไปปล่อยอ่ะ ถูกไหม
อืม
ครับ
ถ้าไม่เข้าใจว่าเราต้องสร้างกำลังจิต ให้เป็นเมตตาให้ได้ก่อน ถ้าเราสร้างกำลังจิตเป็นเมตตาได้แล้วมันถึงจะเอาไปปล่อยได้
อือฮึ
พอเข้าใจไหม
แผ่เมตตาไม่จำเป็นต้องไปแผ่กับสิ่งที่ตายแล้วใช่ไหมเช่นสมมุติว่าเราขับรถไปเหยียบมดแล้วถึงจะค่อยแผ่เมตตา
ได้หมดเลย เจอใครจิตต้องเป็นเมตตาอยู่ในจิตคือตอนอุทิศบุญเมื่อกี้ที่บอกกรวดน้ำอุทิศบุญคืออะไรบุญเราสร้างใช่ไหมเราสร้างเสร็จอุทิศ
ครับ
แต่เมตตามันอยู่ในจิตเรา
อืม
เราต้องน้อมจิตเป็นเมตตาให้ได้นี่คือ ผมอธิบายความหมาย พอมีแล้วกำลังมีสูงแล้วจิตเป็นเมตตาสูงแล้วก็แผ่ความรู้สึกนี้ แผ่ความรู้สึกนะฉะนั้นบางคนไม่รู้จะแผ่อะไรคิดไม่ออกเฮ้ยอุทิศบุญเหรอเอาไปแผ่เมตตาเหรอไม่ใช่
ตอนนี้สับสนกันอยู่
ให้แผ่ความรู้สึกเมตตา ความรู้สึกเมตตานะ ออกไปทุกทิศทุกทางผ่านตรงนี้ปล่อยออกไปวูบเป็นแสงสีขาวแต่ปล่อยเป็นความรู้สึกเมตตาออกไปทุกทิศทุกทางไปทั่วสารทิศ
อือฮึ
โอเคไหมนี่แหละนิยามอธิบายอย่างชัดเจนแล้ว
มีคนคำอาจจะต้องมีคนสงสัยนะคะอาจารย์ว่าแผ่เมตตาหรือความเมตตาเนี่ยมันเกี่ยวกับความที่ชอบไหมบางคนเห็นหมาอุ้ยชอบจังเลยน่ารักจังเลย
นั่นแหละเนี่ยถูกต้องอย่างนั้นเลย
อันนี้อันเดียวกันไหม
ก็คือความรู้สึกเมตตาไง
อ่า
เนี่ยแล้วเวลาจะแผ่นะนึกถึงความรู้สึกอีตอนที่เราไปจับหมาจับแมวเนี่ย
เราเห็นอะไรแล้วรู้เอ็นดู อืม
ความรู้สึกที่เรา รู้สึกอย่างนั้นเนี่ย
อันนี้เขาเรียกความเมตตา
ทำความรู้สึกอย่างนั้นแล้วแผ่ออกไป แค่นั้นเลย
อือฮึ
นะมันถึงจะถูกต้อง
ครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ตอบคำถามใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัตินะท่านทิ้งคำถามใต้คลิปได้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
เอาคำถามเนี่ยอยากรู้อะไรถามมาได้ทุกรูปแบบเลย
ค่ะ ค่ะท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ๆนะคะยังไม่รู้ว่ายังไงนะคะสามารถเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube ของอาจารย์ได้นะคะกดคำว่าติดตามให้เป็นติดตามแล้วแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆด้วยค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับยังมีอีก2ช่องทางนั่นก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับหรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะครับจะมี www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะฮะ
ค่ะ
ภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์ความรู้ธรรมะมนต์พิธีมนต์คาถาแล้วก็บทสวดต่างๆครับผม
และใครที่อยากจะคุยกับผมนะครับพูดคุยกันได้ผมจะมีลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเป็นกลุ่ม Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับท่านสามารถเข้ามาถามธรรมะถามธรรมะปฏิบัติมาคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับหรือใครที่ยังสงสัยอยากรู้เรื่องธรรมะปฏิบัติรู้อะไรเนี่ยท่านมาดูที่ช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพได้นะครับคือเราก็จะมีเรียกว่าเป็นธรรมะปฏิบัติมีบทสวดมนต์มีคลิปคำสอนอะไรต่างๆก็มากดติดตามกันเอาไว้ด้วยวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ